สนับสนุนโดย
เค เอส แอล บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
เรื่องถ้าเราดูเรื่องเล็กๆไม่ต้องร่วมจ่ายก็ได้แค่ว่าต้องเสียสามสิบบาทเนี่ยมันเป็นเรื่องของของนโยบาย
แต่แต่ถ้ามันมีการจ่ายเหมือนกับช่วยลดภาระของโรงพยาบาลได้สามสิบบาทคิดว่าประชาชนน่าจะไม่มีปัญหาหมายถึงว่าถ้าภาครัฐต้องออกออกมา
ใช่ใช่ เออ
บุคลากรเหมือนที่อื่นๆเขาเป็นข่าวอยู่ไหมครับ
คือคือถ้าขาดแคลนบุคลากร เออคือ การร่วมจ่ายก็เป็นการแก้ปัญหาในในในระดับหนึ่งนะครับแต่คง
ค่ะเบอร์หนึ่งค่ะ หมายเลขเบอร์แปดนะคะเบอร์แปดคุณเพิ่มหลวงแก้วค่ะเบอร์แปด คุณภูวนาถธิราค่ะเบอร์แปด
จะได้ดูเนียน
ค่ะ
ที่ยืนเลย หยุดตรงเนี้ยเขาเรียกสิบเอ็ดโมงใช่ไหมหมดรับบัตรคิวอะไรอย่างเงี้ยสิบเอ็ดโมงคนก็จะไปตามห้องตรวจตรวจบางทีบางคนก็บ่ายค่อยเสร็จ ก็ตรวจหลายแผนก ตรวจหลายอย่างรอผลเลือดรออะไร เริ่มมานอกเวลาคือก็จะจ่ายค่า เหมือนค่าพิเศษขึ้นนอกเวลาสองร้อยห้าสิบอะไรอย่างเงี้ย
คุณพร้อมทรัพย์ภูเวียง คุณลักษณิชาเศรษฐวิไล คุณบรรจงเศรษฐวิไล คุณพอใจพัฒนิตธรรมรับยาเบอร์ห้าค่ะ
เจ้าของร้านทองเนี่ย ไม่ได้เสียประกันสังคมด้วยเพราะไม่ได้เป็นบริษัท ไม่ได้เป็นโรงงานแต่เป็นเจ้าของร้านทอง ข้าราชการก็ไม่ได้เป็นใช้สิทธิ์บัตรทองอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับเจ้าของร้านทองก็ใช้สิทธิ์บัตรทองอย่างเงี้ย มันมันยุติธรรมกับสังคมของประเทศเราหรือไม่ ที่ที่รัฐบอกว่าคนที่ใช้สิทธิ์บัตรทอง ต้องไม่ร่วมจ่ายใดๆอันนี้อันนี้ผมยกตัวอย่างให้เห็นฉะนั้นถ้าถามผมเนี่ยมันต้องมีอีกสิทธิ์หนึ่งก็คือสิทธิ์ที่ไม่ใช่ข้าราชการไม่ใช่ประกันสังคมและไม่ใช่บัตรทองคนกลุ่มนี้อาจจะต้องช่วยช่วยรัฐก็คืออาจจะใช้ประกันสุขภาพหรือมีการร่วมจ่ายอะไรต่างๆซึ่งคนเหล่านี้ยืนยันว่าเขามีความพร้อมในการจ่าย เพียงแต่ปัจจุบันเนี่ยรัฐเนี่ย ไปห้ามเขาจ่ายค่ารักษาพยาบาล นะครับ
ครับอย่างอย่างประชาชนที่เขาไม่พร้อมที่จะจ่ายอย่างคนที่ใช้สิทธิ์อ่าสิทธิ์บัตรทองอะไรเงี้ยครับอย่างในโมเดลของอาจารย์ยังคิดว่ายังจำเป็นจะต้องจ่ายไหมหรือว่าต้องจ่ายตามฐานเงินอะไรอย่างเงี้ย
ผมผมคิดว่าไม่จำเป็นครับคนคนที่ไม่มีก็ต้องไม่จ่าย นะครับผมคิดว่าอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่ยุติธรรมที่สุดเพราะเราต้องเข้าใจว่าสุขภาพเป็นเรื่องพื้นฐานซึ่งคนทุกคนจะต้องเข้าเข้าถึงและได้รับการรักษา แก้ไขปัญหาสุขภาพการเจ็บป่วยนี้ฉะนั้นถ้าเขาไม่มีไม่มีเงิน เขาก็ต้องไม่จ่ายแต่ต้องได้รับการรักษาที่เหมาะสม ส่วนคนที่มีก็ควรจะต้องจ่ายไม่ใช่ไปออกระเบียบว่าห้ามจ่ายปัจจุบันเนี่ยมันมันมีแนวทางนี้ว่าห้ามจ่ายถ้าเป็นสิทธิ์บัตรทองซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันมันมันไม่เหมาะสมนะครับประเทศเราไม่ได้มีเงินทองมากมายร่ำรวยที่จะเอาเงินมาใช้จ่ายทางด้านนี้ฉะนั้นต้องให้คนเนี่ยร่วมจ่ายด้วยซึ่งเมื่อไหร่ที่มีการร่วมจ่ายเนี่ยงบประมาณของรัฐที่จะใช้ดูแลตรงนี้มันก็จะได้ลดลงนะครับแล้วก็มีประชาชนที่เขามีศักยภาพผมย้ำนะครับต้องต้องเป็นประชาชนที่มีศักยภาพในการจ่าย ซึ่งเราอาจจะดูจากฐานภาษีก็ก็ได้อย่างหนึ่งนะครับ
อาจารย์ครับก่อนหน้านั้น